ชาโลม ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่พระคำวันต่อวันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราในทุกเช้าวันใหม่นะครับ อากาศค่อนข้างเย็น เย็นแล้วนะครับ เริ่มหนาวแล้วนะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านได้มีโอกาสดูแลสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรงด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดเขาชอบ อากาศเย็นๆนะครับ เชื้อจะแพร่ได้เร็ว นะครับ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านด้วยในเรื่องสุขภาพร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องดูแล ขณะเดียวกันในเรื่องสุขภาพจิตใจ จิตวิญญาณก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน ดังนั้น พระวจนะของพระเจ้าคืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่คริสตจักรของกุญแจพยายาม <coughs> มอบป้อนแล้วก็เตรียมให้กับพี่น้องได้มีโอกาสได้รับประทานในทุกเช้าวันใหม่นะครับ อาหารในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ห้าแล้วนะครับ เราเดินทางมาถึงมาระโกบทที่ห้า ข้าพเจ้าจะ เลือกแค่บางช่วงบางตอนนะครับ ที่จะมีโอกาสมาหนุนใจ แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ห้าขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ก็เริ่มเทศนา เริ่มประกาศแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าแล้วก็ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ ในแคว้นกาลิลี ในแคว้นยูเดียและแถวๆนั้นนะครับ ได้ทำการอัศจรรย์มากมาย คนตาบอดเห็นได้ มีคนผีเข้าถูกรักษาจากพระเยซูคริสต์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ในพระธรรมบทที่ห้าข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จนไปถึงข้อที่ประมาณ สี่สิบสาม เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวจะมาพูดคุยแล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นภาพด้วยพี่น้องครับ ข้าพเจ้าจำได้สมัยที่ข้าพเจ้าฝึกงาน เป็นนักศึกษาฝึกงานนะครับ ไปรับใช้พระเยซูคริสต์อยู่ที่ โคราชนะครับ ที่คริสตจักร ใกล้ๆที่จะเสริงสางนะครับ พี่น้องหลายท่านรู้จักคริสตจักรเสริงสางเนาะ พอไปอยู่ที่นั่นก็ เป็นช่วงที่เราก็เป็นเด็กๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่เราเริ่มรู้จักพระเยซูคริสต์และรับใช้พระเจ้าเนาะ ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ ตื่นเต้นด้วย มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรา รู้สึกโอ้โหหลายๆอย่างนะครับ และมีเหตุการณ์หนึ่งที่ยังจำได้จนทุกวันนี้ แล้วก็เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้า พี่น้องครับมี ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณวินะครับ คุณวิเนี่ย เหตุการณ์ไม่ต่างจากพระวจนะของพระเจ้าที่พูดถึงในในในตอนต่อไปเลยนะครับก็คือ คุณวิเนี่ยเขาบอกว่าถูกผีสิงถูกผีเข้าหรือว่าถูกโดนของโดนผู้ชายทำของใส่นะครับแล้วความเชื่อของพี่น้องอีสานก็คือจะต้องพาไปหาหมอผีพาไปหาหมอดูหมอเดาหมอดูทุกๆอย่างนะครับทำทุกๆวิถีทางทำทำจนกระทั่ง ลูกได้มีโอกาสได้รับการรักษาแต่สุดท้ายนะครับคุณวิเนี่ยก็ไม่หายนะครับภาพที่ข้าพเจ้าเจอตอนแรกก็คือตาจะแบบ ตึงๆตรงๆแล้วก็พูดกับเราแบบ ไม่ค่อยรู้อะครับไม่ค่อยรู้ตัวนะครับเรารู้ว่าเขาได้รับผลกระทบอาจจะด้วยวิญญาณชั่วหรืออะไรต่างๆนะครับสิ่งที่มาเกิดขึ้นในสถานประกาศเล็กๆมีอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็ข้าพเจ้าแล้วก็มีทีมงานเราไปบุกเบิกด้วยกันนะครับก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วก็บอกกับ ในทีมงานว่าอาจารย์เสรีบาลก็บอกว่าเราจะให้น้องวิเนี่ยมาอยู่ที่คริสตจักร เราจะอธิษฐานเผื่อเขาทุกเช้าทุกเย็นเราจะให้เขาอ่านพระคัมภีร์ทุกเช้าทุกเย็นเราจะให้เขาอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็เป็นจริงดังนั้นนะครับเราก็ให้คุณวิเนี่ยเข้ามาอยู่ที่คริสตจักรนะครับพ่อแม่ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึก enjoy นะแต่ว่า เขาเห็นลูกของเขาแล้วก็ไปรักษาทุกที่นะครับจนเสียเงินเสียทองไม่ต่างกันในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับสุดท้ายขอบคุณพระเจ้านะครับจนทุกวันนี้ ข้าพเจ้ายังคิดถึงเหตุการณ์นี้แล้วก็คิดถึงภาพที่เราคุกเข่าอธิษฐานทุกเช้าทุกเย็นอ่านพระคัมภีร์ให้เขาฝึกอ่านทุกเช้าทุกเย็นเนี่ย สามเดือน ใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนเขาเริ่มพูดปกติ กลับกลายเป็นคนจนประมาณปีต่อมาข้าพเจ้าก็ฝึกงานเสร็จกลับไปอยู่ที่พิธรรมแล้วไปเรียนต่อ ได้ข่าวว่าเขาแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะครับ ก็กลับกลายเป็นคนปกติพี่น้องที่รักครับนี่คือฤทธิ์อำนาจของพระเยซูคริสต์ที่ทำ กับ คุณวิขณะเดียวกันเป็นท่าทีของเราที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นท่าทีของพี่น้องสมาชิกคริสตจักรเป็นคริสตจักรเล็กๆนะครับยังไม่มี สมาชิกเยอะแยะเรามี ห้าหก คนพวกเราก็ร่วมจับมือกันอธิษฐานทุกเช้า ใคร่ครวญพระวจนะอยู่กับพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐานเช้าเย็นนั่นคือเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นใน ชีวิตของข้าพเจ้าช่วงที่ฝึกงานจากนั้นพวกเราก็เดินทางประกาศอย่างเชื่อมั่นเลยว่าพระเจ้าอยู่กับเราพี่น้องที่รักครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่ห้านะครับพูดถึง เรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าจะ นำมาเป็นบทเรียนคือเรื่องหญิงโลหิตตกนะ หญิงคนนี้โลหิตตกหมายถึงร่างกายของเขาเนี่ยผิดปกตินะครับ มีเลือดตก ในบางคนตีความไปหรือว่าเบื้องหลังก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ประมาณหนองในอะครับแล้วก็เลือดไหลไม่เคยหยุด เลือดไหลนะครับอย่างขอขออนุญาตนะครับอย่าง คุณผู้หญิงก็จะมีประจำเดือนนะครับผมไม่ทราบว่าเจ็ดวันอะไรก็อาจจะหมดไปนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้ สิบสองปี สิบสองปีที่เขาอยู่ในความทุกข์ทรมานตรงนั้นนะครับเขาก็ต้องแบกรับภาระตรงนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าหญิงโลหิตตกคนนี้ใช้เวลาสิบสองปีในการรักษาไปหาทุกหมอที่สามารถรักษาได้ใช้เงินใช้ทองทั้งหมดที่เขามีจนหมดสิ้น พี่น้องครับผู้หญิงคนที่เป็นโรคโรคโลหิตตกจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเขาจะถูกสังคมตราหน้าเขาจะถูกผู้คนมากมายบอกว่า คุณคือมลทิน พี่น้องจินตนาการภาพ ผมหรือคนใดคนหนึ่งนะพี่น้องครับ หากเราถูกชาวบ้านตราหน้าหากถูกคนซ้ายมือขวามือไม่อยากอยู่ใกล้เรา เป็นโรคเดียวกันกับอารมณ์เดียวกันกับโควิดวันนี้เลยครับ ถ้าพี่น้องรู้ว่าผมเป็นโควิดเชื่อไหมไม่มีใครกล้ามาคุยกับผมแน่นอน ผู้หญิงคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเขาเป็นโรคแบบนี้เขาต้องหลบหลบซ่อนซ่อนเขาต้องแอบความทุกข์ทรมานที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขา เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจพี่น้องครับสังคมยิวเป็นสังคมที่ค่อนข้างดุสังคมยิวเป็นสังคมที่ค่อนข้างจริงจัง ผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก มลทินก็คือมลทินนะครับ สุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบทบัญญัติที่มันเกิดขึ้นเป็น กฎหมายของโมเสสนะครับก็เพื่อสุขลักษณะที่ถูกต้องในความเป็นจริงนะครับจริงๆแต่ว่าคนอาจจะมองไปในเรื่องที่ดุร้ายแต่จริงๆแล้วที่โมเสสได้ตั้งกฎบัญญัติข้อนี้ขึ้นมาโอ้เพื่อที่รักษาไม่ให้เกิดโรคติดต่อคนที่เป็นโรคต่างๆเนี่ยจะต้องถูกแยกออกไป แต่ขณะเดียวกันนะครับ คงเข้าใจความรู้สึกของเขาพี่น้องครับโรคโรคหนึ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเป็นโควิดคืออะไรรู้ไหมคือ โรคความวิตกจริตความกังวลความกลัวข้าพเจ้าดูข่าวเมื่อวานนะครับ บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโควิด สิบเก้า นะครับกระโดดตึกจากชั้นหกลงมาเสียชีวิต จริงๆโรคโควิดเนี่ย ปัจจุบันเรารู้สึกว่ามันเริ่มซาแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับมันจะดีขึ้นแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่ดีขึ้นคือจิตใจ เพราะเมื่อคุณเป็นผมเป็นคนรอบข้างติดเราจะต้องปลีกวิเวกหนีไปอยู่ที่ไหนที่หนึ่งจะถูกกักตัวสิบสี่วันเป็นเดือนสองเดือนก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาพูดคุยกันแบบนี้เจอกันแบบนี้เล่นกับเพื่อนๆแบบนี้ทานข้าวร่วมกับคนที่เรารักคิดถึงจิตใจ คิดถึงผู้หญิงคนนี้ในพระวจนะของพระเจ้าเขามีความรู้สึกเขาถูกทอดทิ้งผมไม่รู้ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงนะครับแต่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าเงินทั้งหมดหมดสิ้นแล้วนะ พี่น้องที่รักครับผมอยากจะถามพี่น้องนิดนึงว่า วันนี้ เราเป็นเหมือนผู้หญิงโลหิตตกตรงนี้ไหม เราจะมีความรู้สึกบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นจุด เราเป็นส่วนเกินอ่ะ เราเป็นคนที่ไม่ได้สำคัญแต่เรากลับกลายเป็นส่วนเกินของพี่น้องของเรา เรากลับกลายเป็นส่วนเกินของคนในสังคมเรากลับกลายเป็นคนที่คนอื่นเขารังเกียจ บางครั้งเรามีความรู้สึกแบบนั้นไหม ทำไมฉันจนจังเลย ทำไมฉันต่ำต้อยจังเลยทำไมสุขภาพฉันแย่จังเลยพี่น้องครับใครที่ได้ฟังพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ผมขออนุญาตใช้พระวจนะของพระเจ้านี้ท้าทายพี่น้องนะครับ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ช่วยหากเราเรียนรู้ที่จะเข้าหาพระเยซูคริสต์ให้มากที่สุดด้วยวิธีของพระองค์นะครับไม่ใช่ว่าความเชื่อของเราจะสามารถบังคับพระเจ้าได้แต่เมื่อเราปฏิบัติสิ่งที่พระเจ้าบอกเดินในทางของพระเจ้าบอกเราจะเห็นถึงการอัศจรรย์ที่มันยิ่งใหญ่กว่าอาจจะมากกว่าหญิงหายโรคด้วยนะครับโอเคแหละผู้หญิงมีปัญหาเรื่องการเงินถูกไหมครับรักษาสิบสองปีเงินเสียหมดไปแล้วนะครับพระเยซูคริสต์ทำยังไงครับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับสิบสองปีที่ต้องทุกข์ทรมานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องสังคมถูกไหมครับเพราะอะไรคนสังคมรังเกียจ สาม สี่อย่างที่เป็น big big ภาษาอังกฤษใช้ว่า big problem สามปัญหาที่มันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาเพียงแค่ไปแตะชายฉลองพระเยซูคริสต์ เพียงแค่ไปแตะชายฉลองของพระเยซูคริสต์ขออนุญาตครับปิ๊ง ทุกอย่างมลายสิ้น ปัญหาจะหนักจะเบาจะทุกข์ระทมจะเป็นพายุที่โหมกระหน่ำขนาดไหนก็ตามพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังกับพี่น้องให้บทเรียนของหญิงคนนี้เมื่อเขาพยายามที่จะก้าวหาพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ก็ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเขา แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องต้องจินตนาการภาพคนติดโควิดมาในที่คริสตจักรของเราเนี่ยพี่น้องคิดว่าเมื่อเรารู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเรารังเกียจเขาเรากลัวเขาเราจะไม่อยากใกล้ชิดเขาเช่นเดียวกัน หญิงคนนี้เป็นมลทิน เขาต้องแอบเขาต้องพยายามขนาดไหนอะครับที่จะต้องหลบหลีกหนีเล้นเพื่อที่จะเข้าใกล้พระเยซูคริสต์ให้มากที่สุดพี่น้องที่รักครับการที่จะได้รับคำตอบจากพระเจ้าการที่จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า สังเกตใช้ว่า two way นะครับไม่ใช่แค่พระเยซูคริสต์จะอวยพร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 มาเป็นสองทางระหว่างคุณกับผมด้วย เราก็ต้องมีท่าทีเราก็ต้องมีการสำแดงความเชื่อเราก็ต้องมีพฤติกรรมที่จะสะท้อนไปถึงพระเยซูคริสต์ว่า yes I love you เรารักพระเยซูคริสต์เราปรารถนาที่จะให้พระพรที่พระเจ้าประทานให้เราเนี้ยเป็นพระพรต่อไปนั่นคือเป้าหมายสูงสุดพี่น้องที่รักครับวันนี้พี่น้องอยู่ในเศรษฐกิจแบบไหนผมไม่ทราบพี่น้องจะอยู่ในสภาพร่างกายสุขภาพที่มันหนักหน่วงขนาดไหนผมไม่ทราบ พี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่สังคมตราหน้าเอาเปรียบดูถูกเหยียดหยามพี่น้องผมไม่ทราบ แต่สิ่งที่ผมทราบก็คือเพียงแค่พี่น้องยื่นมือไปแตะพระเยซูคริสต์ แต่การยื่นมือไปแตะพระเยซูคริสต์ ต้องพยายาม แล้วทุกอย่างจะได้รับการอวยพร แล้วก็ทำลายหมด พี่น้องที่รักครับมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นพระวจนะแล้วขอท้าทายและให้เป็นกำลังใจให้เช้าในเช้าวันนี้นะครับหญิงโลหิตตก ที่ ได้รับการรักษาทั้งเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพและเรื่องสังคม พี่น้องครับปัญหาทุกปัญหาไม่เคยใหญ่เกินกว่าที่พระเจ้าจะทำได้การอัศจรรย์สำหรับมนุษย์เป็นสิ่งที่โอ้โหมันเหลือเชื่อแต่สำหรับพระเยซูคริสต์มันคือเรื่องปกติอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการพระบิดาข้าพระองค์เจ้าข้าขอบคุณอีกครั้งในเช้าวันนี้ ให้เราได้เห็นถึงภาพของ ความลำบากของหญิง โลหิตตกคนนี้ สิบสองปีเป็นระยะเวลาที่ทำให้เรารู้สึกโอ้โหมันเป็นอะไรที่โหดร้ายแต่พระบิดาเจ้าข้า เขาเสียเงินเสียทองเขาเสียสุขภาพเขาเสียสังคม แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพียงแค่เขาไว้วางใจและแตะที่ชายฉลองพระเยซูคริสต์ด้วยความพยายามด้วยความอดทนด้วยความถ่อมใจเราได้เห็นถึงการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่โลหิตที่ไหลมาสิบสองปีหยุดทันทีเช่นเดียวกันลูกอธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานการรักษาจะเป็นเรื่องการเงินสุขภาพสังคมที่พี่น้องข้าพระองค์ทุกคนเผชิญในวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตขอพระองค์ทรงแตะต้องพวกเขารักษาพวกเขาให้พ้นจากพยันตรายทั้งสิ้นและเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ในทุกๆวันเราจะตื่นขึ้นมาด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเราทุกคนจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เสมอในทุกวันแต่ขณะเดียวกันให้เราทุกคนเรียนรู้จะถ่อมใจเข้าหาพระเยซูคริสต์ให้มากที่สุดกราบทูลอธิษฐานและมอบฝากซึ่งกันและกันกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรนะครับชาโลม